อะไรจ๊ะคุณแม่เนี่ย
ลาบงัว
ลาบงัวต้ม เอาเลยจ้า
อันนี้ตำป่า
เออ มันหัวอยู่
ตำบ้าน ป่นใหญ่ ท่อหน้าผู้กินเลย
เอามันยำหน่อย
ยำบักถั่ว ซิมลาบงัว
หวาน ตำบักหุ่งหวาน บ่กินหวาน
แซ่บบ่
กินไปเถอะ บ่กินตำบักหุ่งหวาน หวานบ่มัก
โอ้โห เอาคุยคุย
ต้องกินคือเมียฝรั่ง
ปาม เอาคุย ไม่สิจำปนเลยจะเห็น คุยเลย เอาคุยเลย
นี่คน
โอ้ แซ่บหลายบ่
ตำคน